<laughs> สวัสดีวันที่ สามร้อยสิบห้า นะครับ ที่ออกจากงานนะครับ อันนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงสี่สิบแปด แล้ว เกือบจะหกโมงแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมา เล่าให้ฟังนะครับ ว่าเราใช้เวลาแต่ละวัน ทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้เนี่ย ตั้งแต่เช้ามาเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ผมตื่นสายนะครับ เพราะว่า มีสาวมานอนกกนะครับ สาวก็คือลูกสาวนี่เองนะครับ มานอนก็ ทำให้นอนเพลินนะครับ ลูกสาวตื่นสายก็เลยตื่นสายตามไปด้วยครับ มีความสุขกับการ นอนตื่นสายกับลูกสาว วัย ขวบสามเดือนนะครับ ตื่นมาเนี่ย แล้วก็กว่าจะกินข้าวเสร็จ แล้วก็ กว่าจะ พาลูกชายนะ <laughs> ลูกชาย มาโรงเรียนก็เป็นเวลา แปดโมงครึ่งนะครับ แปดโมงครึ่ง และก่อนแปดโมงครึ่งเนี่ย ภรรยาก็มาทำเคฟนะครับ ที่เขาชอบทำนะครับ ก็ ก็มี มีความสุขกับการอยู่กับลูก มีความสุขกับการส่งลูกชาย แล้วก็มีความสุขกับ ช่วงที่ภรรยาทำเคฟนะครับ ก็
ก็แต่ใจ
ทำเคฟถึงกี่โมงนะเตง
ก็ ทำเช่นหนึ่งนั้นตัวเอง
เก้าโมง
อ่า
ข้อมุม
เก้าโมงมั้ง
ทำเค ทำเคฟถึงประมาณ เวลาเก้าโมงกว่านะครับ แล้วก็ เดินทางนะครับ มาทำเกี่ยวกับเรื่อง
แต่ที่
ประกัน
ใจ
นะครับ
อ๋อ ไอ้แจ๊ไอ้แต่ไอ้ปอก เจ็บ
อืม
รถตั้งจากอะไรรถคันเนี่ย รถเนี่ย รถ
ไปเลย
ฮะ
ไปเลย
ภาษาไทยอ่ะ
ภรรยาก็ทำประกันไปนะครับ ทำประกันถึงประมาณเที่ยงนะครับ
แต่มันช่วยได้นะ
แต่ว่าผมเองเนี่ย
ที่ไหนจะช่วย
พูดอะไร
ในช่วงที่ภรรยาทำประกันเนี่ย
ใช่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 
ก็
ตัวร้อน
เอ่อ ผมก็ทำตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยนะ คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่นะครับ ก็ใช้เวลาในการตัดต่อคลิปวิดีโอ แล้วในระหว่างที่ตัดต่อคลิปวิดีโออ่ะ
เติมแก๊สด้วยป๊าป๊า
ฮะ
เติมแก๊สด้วยป๊าป๊า
อ๋อ แก๊สเต็มแล้วครับ ระหว่างที่ตัดต่อคลิปวิดีโอเนี่ย ผมก็ดูหนังไปด้วยนะครับ ก็มีความสุขกับการดูหนัง มีความสุขกับการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ ก็ ก็เรียกว่าวิเคราะห์ตัวเองไปด้วยนะครับ ดูสิ่งที่ตัวเองพูดนะครับ กับสิ่งที่ตัวเองทำ ก็ ก็ได้มีโอกาสมอนิเตอร์ตัวเองนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะ ระหว่างที่เราขับรถเนี่ย เราก็เรียนไปด้วยนะครับ เรียนหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ จาก อาจารย์จากโค้ชของเรานะครับ ในหลายๆศาสตร์ ในหลายๆวิชาที่เราลงเรียน อ พอเสร็จจากประกันแล้วเนี่ย ก็ไปกินของอร่อยกันนะครับ ตอนประมาณเที่ยง
ของอร่อยคืออะไรของอร่อย
อ๋อไม่ลืมลืมไป
อร่อยคืออะไร
ลูกชายไม่ได้ไป
เนื้อย่าง
ของอร่อยคืออะไรอ๋อ เอ่อเดี๋ยวพาเดี๋ยวป้าปาพาไปกินนะ
ครับ
อ่าวันนี้ก็ไปกินกันสองคน <laughs> วันนี้เอ่อ
หาพี่แคทด้วย
อสามลูกชายไม่ได้ไปด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็เสร็จประมาณบ่ายสองนะครับก็ ไปช็อปไปช้อปปิ้งที่ห้าง
เอาละแล้วพาผมไปด้วยไหม
ครับเดี๋ยวพาป้าปาพาไปนะ
ครับ
เนี่ยพอเสร็จจาก ไปจ่ายค่าโทรศัพท์ทำธุระอะไรในในห้างแล้วก็จากนั้นก็ไปซื้อยาให้แม่นะครับก็ดูแล เรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวของเรานะครับก็ยังอยู่กับสิ่งที่รักแล้วก็สิ่งที่ให้ความสำคัญนะครับก็คือคนรักแล้วก็คนในครอบครัว และพอเสร็จจากนั้นนะครับก็ กลับมานะครับ สอนดนตรีนะครับดนตรีก็มีเด็กๆนะครับ
เย่
ที่เราที่เราอยากพัฒนาเขานะ
แม่
ในเรื่อง
ว่า
ดนตรีเรื่องสมองเรื่องอะไรหลายๆอย่างครับ ก็ยังวนเวียนอยู่ในเรื่องนี้นะครับ ก็เสร็จประมาณห้าโมงนะครับเสร็จประมาณห้าโมงแล้วก็พา
โอ้ย
อ่าก็มีเด็กบางคนที่เราต้องไปส่งนะก็เสร็จประมาณห้าโมงครึ่งจากนั้นก็ซื้อกับข้าว
หาว
มาที่บ้านนะครับ
แบด
เออพอเสร็จแล้ว ตอนนี้มาถึงเวลาตอนนี้พอดีเลยนะครับซึ่งประมาณห้าโมงเกือบหกโมงครับ
แบด
ก็จะพาภรรยานะครับ ไปปิดการขายบ้านนะครับ <coughs> ภรรยาก็จะเก่งนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ปิดการขายนะครับทั้งหลัก หลักหลักสิบหลักพันหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับจบได้หมดทุกรายนะครับ ก็
หาวค่ะ
กำลังจะเป็นโค้ชเร็วๆนี้นะครับ ผมพาพาภรรยาให้ภรรยาปิดการขายมา หลายล้านแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ไว้ใจได้เลย และเคสนี้ก็ไม่น่าจบเอ่อจบไม่น่าเกินเกินหนึ่งชั่วโมงแน่นอนนะครับ แล้วก็ทำอะไรต่อนะครับก็กลับมาอยู่กับ ครอบครัวนะครับลูกสาวอยู่กับแม่
บอล
นะครับ
ฟรี
ฮะ
ฟรี
อ่า นั่นแหละเราก็จะมี ความสุขอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักอยู่ตลอดเวลาทั้งวันเงี้ยแล้วก็ คือผมทำอย่างนี้ได้ ได้เรื่อยๆได้ทุกวันไม่มีวันเหนื่อยเลยเพราะว่าอะไร ก็ผมบอกแล้วว่า เราอยู่กับสิ่งที่ ตัวเองรัก เราทำงานเหมือนไม่ได้ทำแต่ว่ามีรายได้อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีคนมา
เด็กเขียว
ติดต่อซื้อเอ้ยเงียบหน่อยพอ ซื้อสินค้าหลักล้านจากผมอยู่เหมือนกันนะครับสองล้านกว่า ก็คิดว่าจะจบไม่นานนี้นะจบแน่นอนนะครับ Happy Ending ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะครับ ให้มีความสุขนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ใน สิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย